สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมพี่อาร์มคนรักรถโคราชนะครับครับผมวันนี้เรารีวิวกันกับเจ้า m a z d a 323 p r o t e g เจนะฮะหรือว่ารุ่นเท่าแก่น้อยนะครับคันนี้ตัวรถเกียร์ออโต้นะปี2002นะครับสีสวยรอบคันนะเพราะว่าพี่อาร์มเก็บสีเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงไหนเป็นตำหนิเป็นริ้วรอยก็เก็บสีเรียบร้อยนะครับคันนี้รถเก็บงานสอมรุงทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะสายล้อลื่นสายพงสายพานนะครับเปลี่ยนให้หมดนะฮะ เครื่องดีช่องล่างดีแอร์เย็นนะครับข้างหลังมีทําช่องล่างมีทําเปลี่ยนบูธหลังไปนะฮะแล้วก็ยางนะครับยางสี่เส้นก็เปลี่ยนนะเดี๋ยวให้ดูดอกฮะยางกับล้อแม็กนะครับนี่นะฮะดอกก็พอมีได้ใช้งานนะดอกล้นล้นเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวให้ดูดอกล้อหน้านะครับเออะนี่นะฮะดอกล้นล้นกับแม็กขอบสิบห้านะครับสีสันรอบคันประมาณนี้นะฮะสวยงาม ผมขายราคาห9 0 0มื่นเก้าพันบาทนะครับราคาต่อรองกันได้นิดๆหน่อยๆนะฮะตอนหนักผ่านก่อนนะครับเพราะว่ารถผมเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่เดี๋ยวให้ดูหลังคารับครับรถพร้อมใช้นะฮะพร้อมใช,พมใช้พร้อมใช้งานทางไกลนะครับแล้วก็พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ หายากนะครับรถราคาหลักหมื่นแบบนี้ราคามอไซค์แบบนี้แต่ว่าเก็บสีสันสวยงามให้แบบนี้นะฮะเก็บงานอมบูรุงแบบนี้นะฮะคุ้มหมถามใจท่านดูครับเดี๋ยวไปดูด้านในฮะนวครับภายในสวยแบบนี้นะฮะสะอาดกริบๆเลยนะครับแอร์แบ็กสองลูกนะฮะนะครับแผงคอนโซลไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะฮะเกียร์ออโต้นะครับผมซักฟอกภายในใหม่หมดนะครับแล้วก็หุ้มเบาะเรียบร้อยนะฮะ อมแปลว่าท่านเอาไปใช้งานแบบสภาพจบๆนะครับพร้อมใช้งานทางไกลนะฮะก็ไม่ต้องไปซ่อมอะไรอีกนะครับผมทําให้เรียบร้อยทุกอย่างนะฮะฝ้าเพดานสะอาดตานะครับเดี๋ยวผมให้ดูพรมนะฮะพรมก็สะอาดสะอ้านนะฮะนี่นะครับแผงประตูสวยทุกบานนะครับนี่ฮะฝั่งคนขับนะครับ ช้าๆชัดๆกันให้เห็นทุกซอกทุกมุมนะฮะเหมาะสําหรับท่านที่หารถใช้งานนะครับแบบครอบครัวใหม่นะฮะหารถราคาเบาๆใช้งานนะครับรถยนต์ราคาหลักหมื่นท่านซื้อไปยังไงก็ต้องซ่อมนะครับผมบอกได้เลยฮะอย่างน้อยก็ต้องสีอย่างน้อยก็ต้องแอร์นะฮะระบบเครื่องยนต์อีกหลายอย่างนะครับส่วนมากจะขายกันตามสภาพนะฮะแต่ของนี้เอาเก็บงานซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยนะครับสายพงใสายพานสารเราลื่นก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะ แม็กยางก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะสีสันริ้วรอยรอบคันก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งภายในนะครับภายในผมก็ซักฟอกให้ใหม่หมดนะฮะแล้วก็หุ้มเบาให้ใหม่นะฮะเรียบร้อยทุกอย่างนะครับเอาเป็นว่าท่านเอาไปในสภาพพร้อมใช้นะฮะห้าหมื่นเก้าพันบาทนะฮะราคาต่อรองกันได้นิดๆหน่อยๆนะครับพรไม่น่าเกลียดนะฮะจ่ายราคานี้ท่านได้ลดสภาพพร้อมใช้ไปใช้งานนะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ดูครับกุญแจผมได้มาแค่ดอกเดียวนะครับสตาร์ทเครื่องครั้งเดียวติดนะฮะที่จริงก็จอดอู่สีหลายวันนะแต่ไปสตาร์ทเครื่องก็ครั้งเดียวติดเหมือนกันนะฮะเล็กไมตามนี้นะครับเล็กไมถ้าจะมองเห็นไมมนอนะเดี๋ยวนะไมมันสองแสน สองเซนหนึ่งนะฮะสองแสนหนึ่งไม่จะจางๆหน่อยนะฮะแต่ว่ามองเห็นตัวเลขนะครับเกบวัดทุกอย่างก็ใช้งานได้ครบถ้วนนะฮะนี่นะครับเกวัน้ำมันเกวัดความร้อนใช้งานได้นะครับมีแค่จอผพ้าตรงนี้นะะมันจางตรงตรงฟิล์มนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ว่ามองเห็นตัวเลขอยู่นะแต่ว่าในในกล้องมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะนี่ครับภายในก็แบบนี้นะ,ะย้ำนะครับว่ารถผมเก็บงานสอมลุงให้ก่อนขายนะฮะผมไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ ห้าหมื่ันบาทราคาก็พอพูดคุยต่อรองกันได้นะผมบอกได้เลยครับว่ารถคันนี้พร้อมใช้นะฮะท่านซื้อไปใช้งานก็พร้อมใช้งานทางไกลนะเพราะว่าพี่อามก็พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยอยู่แล้วนะฮะนะครับรถก็สวยแบบนี้นะฮะรถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ขับพร้อมใช้งานได้เลยความร้อนความร้อนไม่ต้องกลัวครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะเพราะว่าผมทสทางไกลเรียบร้อย แล้วก็เก็บงานส้มรูให้เรียบร้อยขนาดนี้นะฮะถ้าท่านคิดว่าคุ้มท่านโทรหาเฮียอามได้เลยครับ0902757798นะฮะหรือท่านใดยังไม่มีรถกลับบ้านช่วงสงการนะฮะโทรมาได้ะฮะเดี๋ยวผมขับไปส่งให้ทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับย้ำนะครับ0902757798เฮียอามคนรักรถโตราชพร้อมบริการทุกท่านด้วยใจครับผม สำหรับวันนี้นะฮะสวัสดีครับ